สวัสดีครับท่านผู้สนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมจากงานประจำ G Network Group หรือ G Network Team มีแนวความคิดในการที่จะสร้างธุรกิจสร้างเงิน เพิ่มรายได้เพิ่มให้กับทุกครอบครัว อยากมีรายได้เสริมเพิ่มจากงานประจำหรืออยากมีรายได้ที่มั่นคงสร้างเครือข่ายการลงทุนธุรกิจมาลองดูกันเลยครับ ในโอกาสต่อไปนี้นะครับ คำว่าธุรกิจ ก็คือกิจวัตรนั่นเองกิจวัตรที่เรามีก็คือกิจวัตรประจำวันกิจวัตรส่วนตัวกิจวัตรครอบครัวและสาธารณะต่างๆอันนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะมีรายได้ทางเดียวคือเงินเดือนหรือไม่ก็เงินรายวันเรามีถุงเก็บเงินอยู่นะครับถ้าเงินเข้าแล้วมันไม่ออกเนี่ยโอ้โหเราก็ร่ำรวยดีครับแต่ว่าถุงมันมีรูรั่วครับถุงเงินเนี่ยมันมีรูรั่วมันเมื่อมันมีรูรั่วอะไรบ้างที่เป็นรูรั่วก็คือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอุปโภคบริโภคพวกอาหารเสริมพวกกิจวัตรต่างๆค่าน้ำค่าไฟนี่คือสิ่งที่เราจะต้องหามาเพิ่มนะครับแต่ทางไหนล่ะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราแนะนำว่าธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่อยากจะทำงานแบบอิสระ มันเริ่มต้นง่ายๆใช้เวลาไม่มากนักนะครับในการที่เราจะเริ่มต้นตรงนี้ ประการสำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตนั้นคืออะไร เมื่อเราพูดถึงเรื่องเงินเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องการเงินรายได้เท่าไหร่ และเงินนั้นจะได้มาจากอะไร นะครับจากการใช้ชีวิตประจำวันเราหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง สินค้าที่เราอุปโภคบริโภคนี่คือเราสามารถสร้างเงินสร้างรายได้กลับมาได้ ลองดูนะครับว่าชีวิตเราเนี่ยนะครับในแต่ละเดือนครอบครัวเราเนี่ยสมมติว่า สองพัน ที่เราจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยปีนึงก็ สองหมื่นสี่พัน นะครับแต่ถ้าสิบปียี่สิบปีสามสิบปีห้าสิบปีจะเป็นเงินเท่าไหร่นะฮะก็ตกเป็นรายได้ระดับเงินล้านเชียวนะครับ เราย้ายเงินส่วนนี้นะครับมาเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อผ่านโครงการเข้ามา แล้วก็มาตั้งเป้าหมายว่าเรามีความต้องการรายได้เพิ่มสักเดือนละเท่าไหร่ และกำหนดระยะเวลาให้ชัดเจนลงไปว่าจะได้เมื่อไหร่แน่นอนครับ ส่วนเงินลงทุนก็คือเงินเก่าที่เราเคยซื้อสินค้าจากห้างต่างๆเนี่ยย้ายเข้ามาในโครงการของเราเราตั้งไว้เลยเดือนละเท่าไหร่นะครับ เรามาดูวิธีการเริ่มต้นบริหารจัดการรายได้เพิ่มนะครับ ตามตัวอย่างนี้ผมสมมุติว่า นะครับ เราตั้งไว้ที่ รายได้หนึ่งแสนแล้วก็ใช้เวลาสามถึง สิบสองเดือน และเราก็ย้ายที่ซื้อสินค้าจากเดิมเข้ามาผ่านโครงการจำนวน สองพัน บาทต่อเดือน แค่นี้เราก็สามารถจะทำได้ แล้วดูว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ และเพื่อนของคุณมาดูนะครับ ในส่วนของคุณก็คือว่าคุณซื้อสินค้า สองพัน คุณก็จะได้ปันผลคืนกลับมา สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สองร้อย และถ้าคุณไปชวนคนชวนเพื่อน สิบ คนนะฮะยอดวอลลุ่มรวม สองหมื่น คุณได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือคุณจะได้รายได้ตรงนี้กลับมา สองพัน เพื่อนของคุณอีก สิบ คนไปหาอีก สิบ คนเป็นร้อยคน ก็จะมีวอลลุ่มที่ สองแสน ได้ปันผลกลับมาที่ สองหมื่น และถ้าหากว่าเพื่อนทั้งร้อยคนในกลุ่มนี้ไปแนะนำคนมาเป็นพันคน ก็จะมียอด สองล้าน ปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณก็คือ สองแสน นะครับนี่คือกลุ่มเพื่อนและญาติคนรู้จักของคุณในจำนวนพันคนไปแนะนำคนละสิบก็จะเป็น หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น คนคูณ สองพัน ก็จะมียอด ยี่สิบ ล้าน เพราะฉะนั้นปันผลที่กลับคืนมาของคุณก็คือ สองล้านครับ รายได้ทั้งหมดนี้มาจาก การซื้อสินค้าบริโภคในชีวิตประจำวันกับบริษัทที่มาตรฐานคือบริษัทกิฟฟารีนนะครับ ซึ่งบริษัทกิฟฟารีนเนี่ย ผลิตสินค้าและทำการตลาดมามากกว่า สามสิบ ปี มีศูนย์บริการสินค้า หนึ่งร้อยสาม แห่ง สนใจร่วมโครงการติดต่อกับผู้ที่มอบวิดีโอนี้ให้กับท่านนะครับ หรือติดต่อได้โดยตรงที่กับผมทรงยศ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม แปด แปด